อ่าเจอซอยก๋วยเตี๋ยวหมูเป่าปากเลี้ยวเลยมาถึงแล้ว ตรงนี้เป็นทางเข้ามาก็จะมีด้านนู้นติดพฤกษ์พิลมนะเห็นติดหมู่บ้านพฤกษ์พิลมแล้วก็ เป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะฮะ แล้วก็เข้ามาปั๊บเราก็จะมาถึงนะฮะเห็นบ้านเลยนี่นะฮะประตูเป็นประตูเหล็กนะฮะแล้วก็รีโมท บ้านก็จะยกสูงจากพื้นเยอะมากอยู่นะฮะแล้วก็สามารถจอดรถได้สี่คันนะเพราะว่า อ่ามันจอดชิดเข้าไปข้างในสองคันแล้วก็ต่อท้ายนี้ได้อีกสองคันมีพื้นที่เหลือๆนะฮะจอดได้สี่คันเลย นะ นะฮะ เนี่ยก็กำลังจะเข้าไปดู ในบ้านแล้ว ปืดมา เข้าบ้านแล้ว ปั๊บ อ่าด้านนี้จะเป็นห้องรับแขกนะฮะห้องรับแขกแยกเป็นส่วนตัวมีประตูปิดกั้นไว้นี่ฮะอันนี้เป็นห้องรับแขกอีกห้องนึงเนาะตอนนี้ของรกหน่อยเนาะเพราะว่าซื้อของเข้ามาเพื่อที่จะไปตกแต่งบ้านอีกหลังหนึ่งเนาะเอาพักเก็บไว้ที่นี่ก่อน แต่ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ มี ที่นั่งฮะเป็นสัดส่วนนะฮะเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ โซนข้างหน้าเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะฮะบ่อปลาคาร์ฟนะนี่ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ทำที่กั้นนะฮะเป็นกระจกที่กั้น แต่ตรงนู้นเป็นห้องรับแขกเปิดนะมีสองแบบเนาะนี่ อันนี้ก็ เปิดเข้ามาก็จะเป็นอีกห้อง ทางด้านหน้าบ้านอึ๊บ พอเราปิดก็จะเห็นอย่างนี้ ตรงกลางครัว ส่วนหันมาทางด้านนี้นะฮะก็จะเจอเจ้าของบ้านนะ นั่งอยู่ <laughs> สวัสดีครับก็จะเป็นห้องรับแขกอีกชุดหนึ่งนะฮะแล้วก็ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่เลยนะฮะเป็นห้องรับแขกตรงนู้นเป็นห้องน้ำ บันไดขึ้นจะชั้นสอง ตรงนี้เป็นห้องครัวนะฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่ง นะ เลยห้องนั่งเล่นไปก็จะเป็นพาทิโอหลังบ้านสโนวี่มาเยี่ยมเพื่อนนะฮะอันนี้ออกเปิดประตูออกไปก็จะเป็นพาทิโอหลังบ้านเลย นะฮะ นี่ฮะพาทิโอหลังบ้าน เห็นสวนหลังบ้านด้วยนะเห็น สวนหลังบ้านเนาะ นี่นะ ตรงนี้ก็เราก็จะสามารถเปิดประตูออกไปดูนะฮะ นอกบ้านได้นี่ก็จะเห็น เคลีย อ่าเตาปิ้งย่างนะฮะแล้วก็ที่นั่งนะเป็นพาจิโอหลังบ้าน เชื่อมมากับห้องกระจกห้องนี้นะฮะห้องกระจกห้องนี้ นี่นะฮะ เชื่อมเข้ากับตัวบ้าน เดินย้อนกลับเนาะนี้เราจะพาไปดูชั้นสองของบ้านกันนะฮะอุปกรณ์ครัวนะฮะ ครบตามมาตรฐาน ไมโครวงไมโครเวฟเตาอบ เครื่องดูดควันนะฮะ เตา ไฟฟ้า ซิงค์โอเค
ต่อจากห้องครัว
ก็ ตรงนี้จะเป็นห้องซักรีด เป็นห้องซักรีดนะอ่า ห้องซักรีดแล้วก็ห้องเก็บของใต้บันไดนะฮะแล้วก็เราก็สามารถที่จะเปิดไปสู่หลังบ้านได้นะฮะ อ่าอย่างเงี้ยออกมาที่หลังบ้าน อ่าออกหลังบ้านได้ บันไดชั้นสอง นี่นะเป็นไม้ เป็นไม้ ระยะเดินนะฮะระยะเดินกำลังพอดีไม่ชันมากนะแล้วก็บันไดใหญ่นะฮะบันไดใหญ่ เท้าก็ ประมาณนี้ นะฮะ เดินได้สบาย พอเราขึ้นมาที่ชั้นสองนะฮะเราก็จะเห็นว่าตรงบันไดมันมีเป็นโคมไฟมา เราก็จะเห็นห้องทางด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะฮะ บันไดนี่เป็นห้องน้ำของ ชั้นสองนะฮะเป็นห้องน้ำ จะมีห้องอาบน้ำนะฮะนี่เป็นกระจกแยกสัดส่วน ตรงนี้ก็จะมองเห็นชั้นล่างนิดนึง เนาะ สามารถมีพื้นที่ว่างนะฮะวางโต๊ะทำงานได้ตรงบันไดตรงนี้ แล้วเราก็ เดินมาจนโถงกลางของชั้นสองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ว่างเนาะ ไว้ออกกำลังกายได้ ห้องนอนนะฮะอ่าเรามาดูห้องนอนใหญ่ก่อนตรงนี้คือห้องนอนใหญ่ นี่ฮะห้องนอนใหญ่ สวยงามมาก ใหญ่มากนะฮะ ห้องนอนใหญ่ก็จะเห็นบริเวณหน้าบ้านด้วยเนาะ มีระเบียงนะฮะ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีระเบียงหน้าบ้านนะมองออกไป ก็จะเห็น นี่ฮะบริเวณหน้าบ้านเรายืนที่ระเบียงได้เลย นะ แล้วก็ จะเห็นว่าเสียงมันเงียบมากเลยนะฮะเขาใช้กระจกเก็บเสียงอย่างดีทั้งหลังเลย ขนาดอันนี้อยู่ติดถนนนะถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ ตรงป้ายของหมู่บ้านลัดดาวันกับหมู่บ้านพฤกษ์พิรมนะ ก็จะเห็น ห้องน้ำนะฮะจากห้องนอนมาก็จะเป็น ห้องน้ำนะฮะห้องน้ำใหญ่โอ้ห้องน้ำสวยทับบาสนะฮะที่อาบน้ำแล้วก็ เรามาดูด้านนี้นะฮะอันนี้เป็นทับบาสแล้วก็แต่ว่าด้านนี้ไม่ไม่อาบน้ำแบบ ทับบาสก็ได้แบบยืนก็มีนะฮะนี่ เป็นสัดส่วนนะฮะอยู่ในห้องน้ำห้องน้ำใหญ่นะฮะ แล้วก็จะมีห้องเก็บเสื้อผ้าแต่งตัวนะฮะแล้วก็มี เป็นซันรูฟนะฮะเห็นเชือกไหมดึงนี่ หลังคาเปิดขึ้นไปข้างบนได้นะฮะอันนี้ ซันรูฟแล้วก็เก็บเสื้อผ้าได้อะไรได้นะฮะ ต่อไปเราก็มาดูห้องนอนที่สองนะชั้นบนจะมีห้องนอนสามห้องเนาะ อันนี้ห้องนอนห้องที่สองนะฮะห้องนอนห้องที่สองก็ ใหญ่พอสมควรนะฮะมีตู้เสื้อผ้าอะไรวางได้วิวนะฮะวิววิวนั้นจะเป็นถนนเข้าหมู่บ้านเนาะเข้าหมู่บ้านลัดดาลม นะฮะตรงนี้เป็นที่ว่างอยู่เนาะยังไม่มีการก่อสร้าง นะฮะก็ มองเห็นรั้วบ้านเรานะตรงนี้ เห็นไหมฮะว่า ตรงนี้มองเห็น เห็นรถวิ่งนะฮะนี่เป็นหมู่บ้าน รถวิ่งเข้าออกเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงรถเลย ชัวร์เลยว่าบ้านหลังนี้ใช้กระจกอย่างดีนะฮะกันเสียง รอบทิศทางนะอันนี้ เราก็จะ รู้สึกว่า ไม่ได้ยินเสียงรถยนต์เลยเงียบกิ๊บเลยนะฮะ ใช้กระจกนะฮะกระจกบานกระจกพวกเนี้ยกันเสียงอย่างดีเลย นะฮะ ไม่มีเสียงสามารถไม่มีเสียงรถเสียงลาลอดเข้ามาได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะฮะห้องนอนเล็กนะฮะ นี่นะฮะ วิวทางด้านนี้ก็จะเห็นหมู่บ้านชัดเจนนะฮะนี่เห็นทางเข้า ถนนทางเข้าหมู่บ้านลัดดาลมนะ วิวนี้นะฮะแล้วก็ป้ายทางเข้าลัดดาลม ด้านนี้ก็จะมองเห็นสวนหลังบ้านแล้วก็ถนน อ่าตอนนี้เป็นถนนกาญจนาภิเษกแล้วนะฮะข้างหน้าที่รถวิ่งเยอะๆเป็นถนนกาญจนาภิเษกแล้วแล้วก็เราก็จะเห็นสวนหลังบ้าน นะฮะ เห็นสวนหลังบ้านแล้วก็อันนี้จะเห็นระเบียงบ้านนะฮะระเบียงบ้าน อันนี้เป็นด้านด้านถนนกาญจนาภิเษก เห็นไหมฮะว่าไม่ได้ยินเสียงรถเลย รถวิ่งกันขอกขวายนะตอนนี้เราอยู่ในบ้านนะบ้านติดกระจก ป้องกันเสียงอย่างดีเลยนะฮะ อันนี้ก็เห็นป้ายหมู่บ้านลดาลมนะ บ้านเรานี่อยู่ ติด ป้ายทางหน้าของหมู่บ้านเลยนะฮะ อ่าแล้วรอบขอบชิดไม่ต้องห่วงนะฮะมียามมียามเฝ้าให้ตลอดเวลา ตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้นสองของบ้านนะฮะ ตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะออกมาชมวิวระเบียงตอนเย็นได้นะฮะ <laughs> บ้านลัดดาลมถนนกาญจนาภิเษกนะฮะที่ติดถนนเลย พออยู่ในบ้านนี่เสียงเงียบกิ๊บ เปิดประตูออกมาเท่านั้นเลยฮะ เนี่ยเราก็จะเห็น หลังบ้านของเรานะฮะ เห็นหลังบ้านได้เลย มุมปิ้งย่างนะฮะ อ่าถนนในหมู่บ้านนะฮะอันนั้น นี่ประตูทางเข้าหน้าหมู่บ้านเลย อ่าให้เห็นชัดๆนะทางลงไม้ทั้งหมดเลยนะพื้น พื้นที่เรายืนอยู่ก็เป็นไม้หมดเลยนะฮะ อ่าหรูหราหมาเห่านะ <laughs> ลงไปแล้วนะฮะอ่าเห็นเท้านิดหน่อย <laughs> จะได้เห็น น่าลงมาเห็นไหมฮะขนาดขั้นของการเดินเนี่ย สบายมากนะ ไม่ถี่ไม่ชันนะฮะกำลังพอดี นะระบบ Security ตลอดทั้งบ้านเลยนี่คือ ติดระบบไว้เรียบร้อยแล้วอะไรดังอะไรปุ๊บวับขึ้นมาตรงนี้นะแต่ละจุดต่างๆเนาะ อ่ามี ซี ซี ที วี รอบบ้านนะฮะ นี่เราจะเห็น ซี ซี ที วี รอบบ้านเลย นี่เราก็จะมาดูนะอันนี้นี่นะฮะถึงบอกไงว่าจอดรถได้สี่คันนะฮะ คู่กันนะฮะ รถเก๋งนะรถปิกอัพก็ได้อ้าว นี่นะฮะด้านนี้ เราสามารถที่จะเดินรอบบ้านได้เลย ฝั่งนี้ก็เดินรอบบ้านได้ นี่ฮะโอ้นี้ก็ตกแต่งไว้บ้างแล้วนะฮะเนี่ย สวยงาม นี่ฮะ รอบบ้านมีที่ปิกนิกอ่ะ อ่ากิวนะฮะเครื่องย่างปิ้งย่างเลยเปิดขึ้นมาก็ปิ้งได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ บริเวณด้านหลัง ห้องกระจกสวย ใสๆนะฮะเป็นห้องกระจกทั้งหมดเลย อันนี้เราอยู่หลังบ้านนะฮะเราอยู่บริเวณหลังบ้านเราจะทำให้ดูแปะถ่ายให้ดูนะหลังบ้านจะเป็นประมาณนี้ เดินสนามหญ้านะฮะตอนนี้เราเดินสนามหญ้าออกมาที่ห้องกระจกหลังบ้านแล้ว นี่นะฮะห้องกระจกหลังบ้าน เดินทะลุหน้าบ้านได้นะฮะทางนี้ก็เดินได้นี่มาแล้วนะฮะ เราก็เดินจากหลังบ้านนะออกมา เดินจากหลังบ้านมานะฮะ ตอนนี้เดินออกมาก็จะเห็นสนามหน้าบ้านเห็นบ่อปลาคาร์ฟ นะเห็นบ่อปลาคาร์ฟนะฮะ นี่นะครับ บ้านด้านหน้านะฮะ ด้านหน้า ทั้งหมดนะอันนี้ก็คือ ด้านหน้าบ้านนะฮะ จะมีได้ยินเสียงนะฮะแล้วนี่นะฮะระบบบำบัดน้ำนะฮะมีด้วยนะไม่ใช่ ไม่มีนะนี่ฮะ ระบบบำบัดน้ำ ของปลานะฮะบ่อปลา ตอนนี้กำลังปลูกต้นไม้อยู่เนาะ อันนี้จะปลูกต้นไม้ใหญ่นะฮะกำลังปลูกต้นไม้อยู่ นะฮะต้นมะม่วง อ่าตอนนี้จะเป็นสวนที่นั่งเล่นมีชิงช้ามีทุกอย่างแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ เราจะเห็นที่จอดรถ กับประตูประตูรีโมทนะฮะใช้รีโมทอ้าวเปิดแล้ว
มาเก็บกระเป๋าเราไปเที่ยวกันนะเราไปเที่ยวกันมีฉันและก็มีเธอ ลงมาและน้ำทะเลกันเถอะดูปะการังเธอไม่เพียงไม่เพียงแค่นั้นยังมีอีกหลายที่เธอต้องไปฉันจะพาเธอไปอีกมากมายเป็นร้อยพัน เพราะว่าหนึ่งวันอาจไม่พอขออีกหน่อยละกันนะเธอนะเธอนะเธอไปเที่ยวกัน เที่ยวกันเถอะ